ครับเรามาดูตอนที่สอง ของพระมหากัปปินะ นะครับ ต่อจากเมื่อเช้านี้ ผมได้เล่าเรื่องให้ฟังไปแล้ว ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นการ แนะนำในเรื่องของการแปลให้ฟังว่า ควรจะขึ้นอะไรตรงไหนอย่างไรเริ่มตั้งแต่ตถาปนรัญโยวปะมังคโลนะครับ ในประโยคนี้ อันนี้เป็นประโยคที่แปลกอีกประโยคหนึ่งนะ ปณะเนี่ยเป็นนิบาตต้นข้อความอยู่แล้วนะตถาในการนั้นอตถา ตัวนี้แปลว่าอันว่าการนั้นนะครับ แปลว่าอันว่าและสำคัญมากด้วย นะตถาเนี่ย นานๆจะมาทีหนึ่งเจอแบบนี้ครับแต่เจอทีไรแล้วถ้าเกิดว่าเราแปลผิดพลาดแล้วก็ โดน สังหารเลยครับอันนี้ ตถาอันว่าการนั้น วัปปะมังคละกาโล แปลง่ายๆไม่ต้องแปลยากครับ วัปปะมังคละกาโล อยู่หน้าอะไรครับวัปปะมังคละมันอยู่หน้าอะไรครับ อยู่หน้า โหติเมื่อมันอยู่หน้าโหติเราก็แปลเป็นวิกติกตาคือแปลว่าเป็น เป็นผู้ไม่ได้ เพราะตถามันเป็นประธานเนี่ยเป็นตัวนี้แหละเนี่ยเนี่ยเป็นตัวนี้แหละ เป็นการทีนี้ไอ้คำนี้เนี่ยเราจะแปลยังไง ไม่ต้องแปลครับเติมคำนี้เข้ามาก็จบครับ เป็นการแห่งวัปปะมงคล หรือถ้าใครจะแปลก็เป็นการแห่งมงคลแรกนาขวัญโอ้ยจำไม่ได้แล้วครับ อย่าไปจำมันเลยครับเอาเงี้ยแหละครับ จ้างเขาก็ไม่เก็บคะแนนเราหรอก เป็นการแห่งวัปปะมงคล รัญโยศัพท์นี้เจอบ่อยแล้วของพระราชาโหติ ย่อมเป็นนะอย่าลืม เป็นการแห่งวัปปะมงคลของพระราชาโหติย่อมเป็นทีนี้โสตัวนี้จะเป็นใครตัวละครพูดถึงพูดถึงใครครับพูดถึงพระปัจเจกพุทธเจ้ากับพระ ราชาพระปัจเจกพุทธเจ้ามีกี่องค์ที่มา แปดพระราชามีกี่คน คนเดียว แล้วโสเป็นเอกะหรือพหุ เอกะเพราะฉะนั้นตัวนี้นี่ฟันธงไปเลย ราชาครับ ต้องเป็นราชานะครับโสราชาอันว่าพระราชานั้น เสร็จแล้วเจอเลขในจบเลขในตรงไหนครับ จบตรงไหนเอ่ย อ่า อาคตาติเนี่ยครับเนี่ยแยกศัพท์ออกมา หลังอาคตาติคือ สุตวาสุตวามาจากตวากับสุธาตุสุธาตุในความ ฟังนะครับก็ตวาแปลว่าแล้วก็ฟังแล้วแต่ว่าพระราชาเนี่ยเขาเป็นมหากษัตริย์ต้องใช้ราชาศัพท์ก็ให้แปลว่า สดับแล้วอิติว่า นะในเลขในนะครับ ปัจเจกพุทธากิราคตากิราคตาแยกศัพท์นะ กิระกับ อาคตากิระแปลออกแล้วได้ยินว่า ปัจเจกพุทธาฝ่ายพระหัวจนะแปลออกแล้วอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเหลืออาคตาอาคตาแปลว่าอะไรครับ มาแล้ว นะมาแล้วเหมือนคโตไปแล้วนั่นแหละที่เราท่อง เราท่องเนี่ยคโตไปแล้วแต่ถ้ามีอาอุปสรรคอยู่หน้าอาทั่วยิ่งกลับความมันกลับครับจากไปก็ มานะเพราะว่าอาอุปสรรคที่นี่มันกลับความครับ มันกลับความจากที่ไปกลายเป็นมาเฉยเลยฉะนั้นอาคตาแปลว่ามาแล้วอิติ ดังนี้ กิริยาในระหว่างตัวต่อไปครับนิคามิตวาหน้า เห็นเห็นเลยครับนิคมิตวา ออกไปแล้วหรือเสด็จออกไปแล้วกิริยาในระหว่างตัวต่อไปคืออะไรครับ อ่าปุจฉิตวานะครับ ปุจฉิตวานะอย่าไปข้ามกันนี่อย่างนี้ปุจฉิตวา ถามแล้ว อาคตะ มันอาคตะหรืออาคตาคตะ อาคตะนะต้องเป็นอาคตะอาคตะการนัง ต้องแยกศัพท์อย่างนี้คตะนะไม่ใช่คตา อาคตะการนังซึ่งเหตุ ตัวนี้เนี่ยมันจะต้องขึ้น เตสัง ปัจเจกะ พุทธานัง มันเป็นลักษณะ การแปลของ ศัพท์นามที่สมาสกับตะปัจจัย ทุกครั้งเลยนะครับที่มีตะปัจจัยและมีศัพท์นามต่อท้ายแบบนี้เนี่ย มันจะเรียกหาศัพท์ฉัตถีวิภัตติเสมอ ซึ่งศัพท์ฉัตถีวิภัตติตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นศัพท์อะไรก็แล้วแต่ ที่ มันจะต้องเป็นคือจะต้องเป็นฉัตถีวิภัตติ นะครับจะต้องเป็นฉัตถีวิภัตติ นะ จะต้องเป็นฉัตถีวิภัตติเท่านั้นดังนั้นเนี่ย วิธีการสังเกต นะครับวิธีการสังเกตก็คือ ถ้าตะปัจจัยสมาสอยู่กับศัพท์อื่น ซึ่งศัพท์ตรงนี้มันจะเป็นศัพท์อะไรก็ช่าง มันจะแปลไอ้ตัวนี้ก่อนตัวหลังก่อนเสร็จแล้วมันจะโดดไปหาฉัตถีวิภัตติ ที่แปลว่าแห่งอย่างตัวนี้ซึ่งเหตุ แห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น มาแล้ว ก็จะแปลแบบนี้ครับ เหมือนกับที่เราเรียน ออตอนเรียน ตะปัจจัยสมาสกับ กาละศัพท์ในการแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายมาแล้ว หรือกับฐานศัพท์ในที่แห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายมาแล้ว ลักษณะเดียวกันครับ คือศัพท์ตรงนี้มันจะเป็นศัพท์อะไรก็ช่างมันก็จะต้องวิ่งไปหาคำว่าแห่งเสมอ ตัวนี้จะยากหน่อยนะเวลาสังเกต เราต้องใช้หลักการสังเกตนะครับ แล้วก็อาศัยประสบการณ์การแปลบ่อยๆก็จะ มอง อได้ทะลุ นะครับก็จะมองได้ทะลุตรงนี้ค่อนข้างที่จะยากนะครับ ถามแล้วซึ่งเหตุแห่งพระปัจเจกับพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นมาแล้ว แล้วมาเจอเลขในเลขในจบตรงไหนครับ จบไหนเอ่ย จบไหนครับ กริสามีติหลังกริสามีติมีอะไร อ่านี่ครับคือตัวเปิด เลขในคือวัตวา พระราชาเป็นพระมหากษัตริย์วัตวาก็ต้อง ตรัสแล้วอิติว่า เข้าไปในเลขในครับ เข้าไปในเลขในอันดับแรกเลย ดูประโยค ในเลขในประโยคแรกจบตรงไหน อ่าดูเครื่องหมายนะฮะดูเครื่องหมายสังเกตเครื่องหมายจบที่นัตถินะครับประโยคที่สองจบตรงไหน วัปปะมังคลังนะครับแล้วก็ประโยคสุดท้ายจบที่กริปสา มิกับอิตินะนี่จบตรงนี้เพราะฉะนั้นในเลขในนี้มีอยู่ สามประโยค มาดูแปล พันเตเป็นอาลัปปนะอัจฉะเป็นกาลสัตตมี อาลัปปนะกับกาลสัตตมีกินไปสองตัวแล้วเหลืออีกสองตัวโอ้สบายมากเลยพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญไม่ใช่พระองค์นะ เพราะว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้านะ พระปัจเจกพุทธเจ้าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอัจฉะ ในวันนี้ โอกาโสทับศัพท์นี่มันเป็นสระโอ เป็นสระโออยู่แล้วครับโอกาโสอันว่า โอกา นัตถิ เจอจริงๆแล้วก็เจอมาหลายครั้งแล้วนะครับนัตถิตัวนี้นัตถิ ย่อมไม่มีจบประโยคแรก ประโยคที่สองสเวเป็นกาลสัตตมีสเวเป็นกาลสัตตมีนะครับสเวเป็นกาลสัตตมี ก็แปลก่อนสเวในวันพรุ่ง ไม่มีนี้นะไม่ต้องมาเติม
ในวัน
วันพรุ่งไม่มีนี้นะครับ วัปปะมังคลังนะครับเป็นประธานมีตัวเดียวนะ อันว่า ทับศัพท์ไป วัปปะมงคล แล้วก็ ตัวนี้เป็นศัพท์ที่คู่กับนัตถิ อัตถิแปลว่ามีนัตถิแปลว่า ไม่มี ตัวนี้มันแปลได้หลายแบบนะฮะตรงนี้ ตัวไหนแปลก่อนตัวไหนแปลหลังก็ได้นะครับเราจะเลือกแปลประธานก่อนก็ได้ วัปปะมังคลังอันว่าวัปปะมงคลอัมหากังของ เราทั้งหลายสเวในวันพรุ่งอัตถิมีอยู่อย่างนี้ง่ายครับ เอาตัวประธานเป็นหลักแล้วก็ซ้ายซ้ายซ้ายเสร็จแล้วก็กิริยากุมภาค หรือวัปปะมังคลังอันว่าวัปปะมงคลอัตถิมีอยู่อัมหากังแก่เราทั้งหลายสเวในวันพรุ่งอ่ะอย่างนี้ก็ได้อีกครับ แต่สเวในวันพรุ่ง วัปปะมังคลังอันว่าวัปปะมงคลอัมหากังของเราทั้งหลายอัตถิมีอยู่อย่างนี้ก็ได้ครับโอ้ไปได้หลายอย่างเลยสลับไปสลับมา แต่พอสลับไปสลับมา งงครับ ฉะนั้นให้ตั้งหลักอยู่ที่ประธานนะ พอตั้งหลักในที่ประธานพอตั้งหลักที่ประธานเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็ซ้ายเลยครับ นะซ้ายซ้ายเสร็จแล้วค่อยเก็บกิริยาคุมภาคจบครับอย่างนี้จะง่ายครับ คือการแปลเนี่ยให้นึกอยู่เสมอว่าเราแปลไปซ้ายนะครับ ตั้งหลักแล้วก็ซ้ายตั้งหลักแล้วก็ซ้ายแล้วเราจะหาศัพท์บาลีได้อย่าลืม ตัว วิพัฒน์มันด้วย นะวิพัฒน์นะครับ ต่อไปครับ ประโยคต่อไปตติยะตติโยตติยาตติยัง ที่เท่าไหร่ ที่สามทิวเส ในวัน รวมกันก็ในวัน ที่สามประโยคนี้มีประธานหรือยัง ยังครับดูว่ามันลงท้ายด้วย มิลงท้ายด้วยมิประธานก็คือ อาหารอาหารอันว่า เรากริตสามิกริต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  จะ กระทำอิติดังนี้ ตรงนี้นะครับนักเรียนสามารถแปล อันว่าเราจะกระทำในวันที่สามอิติดังนี้หรือว่าอันในวันที่สามอันว่าเราจะกระทำอิติดังนี้ตัวตติยทิวเสเนี่ยแปลก่อนก็ได้แปลหลังก็ได้เหตุผล เพราะมันเป็น กาลสัตมีเพราะกาลสัตมีมันแปลก่อนประธานได้แปลหลังประธานก็คือหลังสุดได้ นะครับต่อไปครับ อานิมันเตตวาวะ อะแปลว่าไม่ครับ นิมันก็นิมนต์นี่แหละครับ วะแปลว่าอะไร เที่ยวครับ วะเอวะปิวะเอวะอยู่ติดกับตัวไหนก็ให้แปลกับ ตัวนั้น นะครับ อะนิมันเตตวาวะไม่นิมนต์แล้วเที่ยวปัจเจกพุทเท ซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายปัจเจกพุทเทแจกตามแบบปุริสะครับ แล้วมันแปลว่าซึ่งต้องอย่าลืมทั้งหลายนะ ปุริสังปุริเส ปาวิสิได้เข้าไปแล้ว ปาวิสิภิกขุคามังปินดายะปาวิสิ ภิกษุเข้าไปแล้วสู่บ้านเพื่อบิณฑบาต ต่อไปครับปัจเจกพุทธาอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ตัวนี้ครับใช้อะไรเปิด คือถ้าเป็นลักษณะนี้นี่ เรามีตัวหลักอยู่แล้วที่ใช้เปิดเอามันมาก่อนแล้วครับ ไม่รู้ในหนังสือจะขึ้นอะไรมาก็ไม่รู้แต่ถ้าข้างในมันมีมะยังมีอาหังอยู่มันต้องนี้เพราะว่า ตรงนี้พระกำลังคุยกัน เมื่อคุยกันมันจะเป็นความคิดไม่ได้นั่นแสดงว่าต้องเป็นการพูด ปวัตวาไปเลยครับขึ้นวัตวามา ที่สำคัญก็คือ นักเรียนจะต้องดูเลขในให้ออกดูที่จบเลขในให้ได้ แล้ว ขึ้นวัตวามาเนี่ยขึ้นวัตวามานะครับขึ้นมาแล้วนะ วัตวา กล่าวแล้วอิติ ว่า พอเข้าไปในเลขในดูครับมีประโยคเดียวถามว่าประโยคนี้อะไรเป็นประธานครับ อ่ามะยังนะครับเพราะมะเพราะมะ บอกให้รู้ว่าประธานคือ มายังนะครับมายังกันว่าเราทั้งหลายนี้ไม่มีกิริยาในระหว่างนะปวิสิตสามะนะปวิสิตสามะแน่นอนศัพท์นี้สสามะจะต้องแปลว่า จากนะครับและไอ้ปวิสะเนี่ย เคยเห็นมันมาหรือยังปวิสิตวา หรือนี่ครับ ป๊อกแปลว่าอะไร เข้าไปนะดังนั้นเมื่อเอาจากกับเข้าไปมารวมกันก็แปลว่า จักเข้าไป คามัง สู่บ้านอันยัง อื่นอิติดังนี้ ปักกะมิงสุ หลีกไป อ่าเราอาจจะได้มาคำหนึ่งคือแล้วแปลงอุงเป็นอิงสุนะครับเนี่ยได้คำว่าแล้วเนี่ยเนี่ยจะได้เนี่ยส่วนหลีกไปนั้นอาจจะจำเป็นต้องเขียนนะ อย่าไปเขียนทั้งหมดเขียนเฉพาะบางตัว นะก็จะแปลได้